สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปชมวิวเหนือน่านฟ้าเมืองสต็อกโฮล์มประเทศ Sweden และชมบรรยากาศทั่วๆไปที่รันเวย์สนามบินสต็อกโฮล์มประเทศ Sweden เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ